ทีนี้เราไปคุยกันหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนว่าelection rally นั้นจะส่งผลบวกต่อภาพของตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะ กลุ่มไหนจะได้อานิสงส์ไปบ้างหรือว่า rally ขึ้นไปแล้วหรือเปล่านะคะ นี่ช้าไปไหมถ้าจะลงทุนรับกับอานิสงส์ของภาคการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะ พูดคุยพร้อมกันกับคุณดรุณรัตน์ ภิยโยดิลกชัยนะคะ หัวหน้าฝ่ายการลงทุนตราสารทุนบลจ.อาบดีนอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ คุณดรุณรัตน์คะ
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้มาอัปเดตกันเช้าหน่อยนะคะ ก่อนอื่นถามเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศยุบสภาละกัน ซึ่งตอนนี้เริ่มมีสัญญาณบางอย่างนะคะ เช่นการผ่านร่างกฎหมายต่างๆนะคะ ทำให้หลายคนประเมินว่าอาจจะได้เห็นการยุบสภาก่อนการหมดวาระในวันที่ 23 มีนาคมนี้ อาบดีนมองเหมือนหรือต่างยังไงกับประเด็นนี้คะ
ค่ะจริงๆเรามองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงอยู่แล้วนะคะที่รัฐบาลเนี่ยจะประกาศยุบสภาก่อนหมดเทอมนะคะหลักปัจจัยก็จะมาจากเรื่องของระยะเวลาการจัดการเลือกตั้งนะคะก็ถ้าเรามองภาพ เป็น2 scenario เนอะ scenario แรกจะเกิดอะไรขึ้นถ้า อยู่รัฐบาลอยู่ครบเทอมแล้วค่อยเลือกตั้งใหม่กับอีก scenario นึงคือรัฐบาลยุบสภาแล้วค่อยเลือกตั้งใหม่นะคะไทม์ไลน์มันจะต่างกันนะคะคือถ้ารัฐบาลเนี่ยอยู่ครบเทอมนะคะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุว่าการเลือกตั้งใหม่เนี่ยจะต้องจัดให้มีขึ้นภายใน 45 วันซึ่งแปลว่าการเลือกตั้งเนี่ยควรจะเกิดขึ้นวันที่ 23 มีนาคมนี้นะคะแต่ว่า ขอโทษค่ะการเลือกตั้งเนี่ยควรจะเกิดขึ้นภายในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยครบการเลือกตั้ง ครบเทอมเนี่ยวันที่ 23 มีนาคมนะแต่ว่ามันจะมีพรบลูกอีกฉบับหนึ่งนะคะที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะคะเขาระบุว่าผู้ที่มีสิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเข้าสังกัดพรรคตัวเองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย90 วันก่อนการเลือกตั้งซึ่งแปลว่าการที่จะสสเนี่ยจะลงเลือกตั้งได้เนี่ยจะต้องทำการย้ายพรรคเสร็จสิ้นเนี่ยช้าสุดคือเมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
scenario ที่ควรจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือรัฐบาลเนี่ยประกาศยุบสภานะคะซึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็มีความยืดหยุ่นขึ้นมาหน่อยก็คือ การเลือกตั้งเนี่ยสามารถจัดตั้งใหม่ได้ภายใน 45-60 วันถ้าเป็นกรณีแรกเนี่ยค่อนข้าง strict คือ 45 วันเลยแต่ว่ากรณียุบสภาเนี่ยได้ถึง 60 วันแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเขาอนุญาตให้สสที่มีสิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยเข้าสังกัดพรรคภายใน
ค่ะ
30 วันไม่ต้องรอถึง 90 วันเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ทำให้สสเองก็มีความคล่องตัวมากขึ้นในการ ย้ายพรรคนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่น่าจะทำให้รัฐบาลเนี่ยยุบสภา ตัดสินใจยุบสภาก่อนการเลือกตั้งค่ะ
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วครบเทอมหรือยุบสภาก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันมีผลหรือว่ามีนัยยะต่อภาพของการลงทุนมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วในเรื่องของการยุบสภาค่ะ เรามองว่าตลาดเนี่ยคาดการณ์กันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะเราก็จะเห็นตลาดพูดกันมาเยอะแยะแต่ว่า
อืม
ประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่น่าจะจับตาดูตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะประกาศยุบสภาเมื่อไหร่นะคะเราเนี่ยคาดว่าอย่างช้าที่สุดมันควรจะเป็นประมาณกลางเดือนหน้านะคะคือตั้งแต่ประมาณวันที่15มีนาคมไปจนถึง ก่อนที่รัฐบาลจะครบเทอมวันที่23มีนาคมก็คือประมาณสัก1 อาทิตย์ก่อนครบเทอมนะคะซึ่งก็จะสอดคล้องกับทางที่ตลาดคาดแล้วก็เป็นไทม์ไลน์ที่คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยเขาก็
อืม ค่ะ
มีเวลาเพียงพอที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการแบ่งเขตการเลือกตั้งนะคะพรรคเล็กเองก็มีเวลาที่จะเตรียมตัวการจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองของเขาได้มากขึ้นนะคะและที่สำคัญตัวรัฐบาลเองเนี่ยก็ มีเวลาที่จะบริหารงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติงบประมาณหรือว่าเรื่องประเด็นเร่งด่วนจำเป็นต่างๆในช่วงนี้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าการยุบสภามันเกิดขึ้นเร็ว
ค่ะ
กว่าที่เราคาดถามว่ามันเป็นข้อดีไหมมันก็ยิ่งเป็นข้อดีเพราะว่าเราก็น่าจะเห็นเรื่องของเม็ดเงินสะพัดนะคะที่จะมาใช้ในช่วงหาเสียงการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
มันก็จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเราได้อย่างรอบที่แล้วเนี่ยก็มีการประเมินว่าการเลือกตั้งเนี่ยมีการในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยมีการใช้เงินไปประมาณสัก 70,000 ถึง 80,000 ล้านบาทซึ่งถ้าตีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ to GDP เนี่ยก็ประมาณสัก 0.4-0.5% to GDP แล้วก็ถือว่าค่อนข้างมีนัยสำคัญกับเศรษฐกิจไทยเหมือนกันนะคะแต่ว่าต่อให้รัฐบาลประกาศยุบสภาวันสุดท้ายก่อนที่จะครบเทอมเลยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็คือการเลือกตั้งเนี่ยเลทที่สุดก็คือต้องจัดให้มีภายใน60วันมันก็จะไปตกวันที่21พฤษภาคมใช่ไหมคะซึ่งตามกรอบที่ตลาดคาดตอนนี้ถ้าการเลือกตั้งยังเกิดอยู่ได้ภายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ตลาดยังได้กับที่ตลาดคาดเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มองว่าการยุบสภาช้าเร็วมันจะมีผลบวกหรือลบกับตลาดมากนักตราบเท่าที่กรอบการเลือกตั้งมันยังอยู่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ
อืม <chuckles> อืม ค่ะทีนี้อานิสงส์จาก Election Rally เรามองว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนสำหรับตลาดหุ้นไทยในปีนี้เพราะว่าเม็ดเงินสะพัดที่ผลักดัน GDP 0.4 0.5% ก็ถือว่ามีนัยยะพอสมควรเนี่ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่นะคะในช่วงก่อนการเลือกตั้งอะค่ะก็เราจะเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็น positive sentiment กับทั้งตลาดหุ้นเองนะคะไม่ว่าจะตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็มันมาจากในส่วนของในแง่เม็ดเงินเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เป็น positive sentiment กับตลาดหุ้นด้วยถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังนะคะนับตั้งแต่ ปี 2001 เนาะ10 กว่าปีที่ผ่านมาที่เรามีการ20 กว่าปีที่ผ่านมาที่เรามีการเลือกตั้งนะคะเรามีการเลือกตั้งทั้งหมด5ครั้งนะคะซึ่ง4ใน5ครั้งเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็จะให้ผลตอบแทนที่ เฉลี่ยเนี่ยเป็นบวกนะคะ ช่วง 3 เดือนก่อนการเลือกตั้ง โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยให้
อืม
return เป็นบวกประมาณสัก 5%นะคะ ซึ่งถ้าดูตามสถิตินี้นะคะ เราก็เลยมองว่ามันก็มีโอกาสที่ SET Index เนี่ยจะปรับขึ้นนะคะ ไปเหนือที่ระดับ 1,700 จุดในช่วง 3 เดือนก่อนการเลือกตั้งได้นะคะ ซึ่ง
อืม
อันนี้เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับทางวิวของทีมหุ้นไทยเราเองที่เรามองกรอบ Set Index Target ปีนี้เนี่ยที่อยู่ที่ระดับประมาณ 1,670 ถึง 1,810 จุดนะคะ ก็จะมี upside จากระดับปัจจุบันอยู่พอสมควรค่ะ
อืมกลุ่มไหนน่าจะดันตลาดคะถ้าเรามองจากมุมบวกของอานิสงส์เลือกตั้งแล้ว
ค่ะ ก็จริงๆ ถ้าดูสถิติที่ผ่านมานะคะ sector ที่มักจะ outperform ในช่วง 3 เดือนก่อนการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวก commerce เนาะกลุ่มแบงก์กลุ่ม food นะคะ food and beverage กลุ่ม media นะคะ ก็สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้ค่ะเขาก็ได้อานิสงส์โดยตรงจากเงินสะพัด70,000-80,000 ล้านนะคะ ที่เป็นช่วงในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยค่ะ ซึ่งถ้าเราไปดูไส้ในจริงๆว่าไอ้ตัว 70,000-80,000 ล้านเนี่ยจริงๆเขาใส่เงินลงไปที่ไหนบ้างอ๋อจริงๆมันก็จะไป benefit โดยตรงกับกลุ่มที่มี exposure ในต่างจังหวัดเยอะๆ กับกลุ่มรากหญ้านะคะ เนื่องจากว่าเงินที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเงินที่ไปจ่ายในเรื่องของค่าแรงงานนะคะ ให้กับคนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นค่าคนที่มานั่งรับสมัครเลือกตั้ง รับลงคะแนน นับคะแนน หรือว่าค่าช่วยในการหาเสียง ผลิตสื่อโฆษณาต่างๆ ค่าอาหารเครื่องดื่ม ค่าน้ำมันรถอะไรพวกนี้ค่ะ สิ่งเหล่าต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัว support กลุ่มพวกนี้ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เริ่มที่จะเห็นนะคะ sector ในกลุ่มที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ เริ่มทยอยปรับตัวขึ้นบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
อืม อืมค่ะแล้วเรายังลงทุนได้หรือเปล่าเพราะว่าแม้ว่าจะมีโอกาสนะคะในการขยับขึ้นอยู่มี room อยู่บ้างแต่ว่าราคาที่ขยับขึ้นไปไม่แน่ใจตอนนี้จะสูงไปหรือเปล่าในการที่จะเข้าลงทุนในจังหวะนี้ค่ะ
ค่ะ จริงๆจะเห็นว่าเซ็ตเนี่ยถ้าเทียบกับตลาดโลกเนาะปีนี้เราอยู่ยังดูไม่ค่อยไปไหนนะคะ ถ้าเทียบกับ
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยเรา outperform ใช่ไหมคะปีนี้เนี่ยต้นปีมาเราก็ถือว่า underperform กับตลาดต่างประเทศเนาะอย่าง US อะไรเนี้ยก็บวกไปประมาณสัก 7-8% แต่ว่าบ้านเราเนี่ยบวกประมาณเกือบๆ 1% เท่านั้นเองจิ๋วมองว่า
อืม
ก็ยังมี room ให้ไปต่อได้แล้วเชื่อว่าเซ็ตมีโอกาสนะคะยืนเหนือระดับ 1,000 จุดได้1,700 จุดได้ก่อนที่
อืม
ในช่วง 3 เดือนก่อนการเลือกตั้งค่ะ
ค่ะทีนี้ประเด็นการเปิดประเทศของจีนนะคะซึ่งก็มีรายงานแล้วว่าอาเซียนเนี่ยแหละน่าจะได้อานิสงส์โดยเฉพาะฝั่งกรุ๊ปทัวร์ที่กำลังจะเปิดในเร็ววันนี้นะคะจะยิ่งผลักดันบรรยากาศของหุ้นไทยให้ rally ขึ้นได้แค่ไหนล้อไปกับทิศทางของ Election Rally ด้วยเนี่ยค่ะ
ค่ะ เรื่องของการเปิดประเทศของจีนนะคะจริงๆเขาเปิดเป็นทางการเนี่ยให้นักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะออกมาเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ 8 มกราเนาะแล้วก็กรุ๊ปทัวร์เนี่ยก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะซึ่งจริงๆมันก็เร็วกว่าที่ตลาดคาดแล้วก็เราคาดไปประมาณ2ไตรมาสซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะคาดกันว่าน่าจะเปิดประเทศชัดเจนในไตรมาส
อืม
3 ของปีนี้นะคะ สำหรับ การเปิดประเทศที่เร็วกว่าคาดแน่นอนมันเป็น ปัจจัยบวก 1 คือช่วยลดเรื่องความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ตัวโมเมนตัมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของไทยเราเองเนี่ยซึ่งมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่จะได้ benefit มากที่สุดจากการเปิดประเทศของประเทศจีนนะคะทีนี้ถ้าเราไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติล่าสุดที่เข้ามานะคะ
ค่ะ
เดือนมกราคมเนี่ยเข้าใจว่าเราน่าจะจบกันที่แถวๆประมาณ2ล้านกว่าคนนะคะใกล้ๆกับเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ถ้าไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวจีน
อืม ค่ะ
ที่ตามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยมาล่าสุดเนี่ย ล่าสุดก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบแสนกว่าคนแสนนิดๆแล้วนะคะซึ่งถ้าเทียบกับประมาณการของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามองไว้ว่าไตรมาส
ค่ะ
1เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 300,000 คนนั่นก็แปลว่าค่อนข้างที่จะ on track หรือจริงๆก็มี room ที่จะอาจจะได้เกินกว่าที่คาดด้วยซ้ำนะคะถ้านักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มทัวร์จีนเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่าเป้าปีนี้ที่คาดว่านักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาสัก5ล้านคนเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่
อืม
จะทำได้ตามเป้านะคะ5ล้านคนก็จะกลับไปประมาณเกือบครึ่งนึงก่อน pre covid เนาะแล้วก็มันก็จะเป็นตัวช่วย support ตัวเลขนักท่องเที่ยวของปีนี้ที่เรามองไว้ที่ประมาณระดับ 25-28 ล้านคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับนี้มันก็น่าจะ
อืม
achieve ได้ไม่ได้ยากเลยอะค่ะ
อืมค่ะอีกประเด็นหนึ่งคงไม่พูดไม่ได้คืออเมริกานะคะเราเริ่มเห็นตัวเลขตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งอยู่เลยนะคะจนหลายคนมองว่าเอ๊ะเฟดจะยังชะลอการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าหรือว่าตกลงจะลดดอกเบี้ยปีนี้ได้ไหมเพราะว่าเงินเฟ้ออาจจะยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเรามองมุมนี้เป็นมุมบวกหรือลบกับภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยคะ
ค่ะก็จริงๆอยากจะย้อนไปให้ดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมุมมองที่เปลี่ยนไปเนาะอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐออกมาเนี่ยตลาดยังมองว่า
อืม
inflation เนี่ยยังเป็นทิศทางที่แบบขาลง เฟดมีแนวโน้มที่จะทยอยเริ่มปรับลดดอกเบี้ยช้าลงนะคะแต่พอตัวเลขการจ้างงานสหรัฐออกมาดีกว่าคาดเกือบ3เท่านะคะโดยนำโดยกลุ่มพวกกลุ่ม
ค่ะ
Service นะคะโดยเฉพาะกลุ่ม Leisure กลุ่ม Hospitality ตัวเลข Unemployment Rate เองก็ต่ำกว่าคาดต่ำที่สุดในรอบ54ปี ตัวค่าจ้างแรงงานต่อชั่วโมงเองเนี่ยก็ยังปรับขึ้นประมาณสัก 4% กว่า year on year อยู่ แล้วก็สูงกว่าตลาดคาดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีแนวโน้มลดลงจากเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดเนี่ยมองว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมันอาจจะอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสักพักหนึ่งหรือว่ามีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงช้ากว่าที่คาดนะคะ ทีนี้เนี่ย market reaction ที่เราเห็นที่เกิดขึ้นก็คือตลาดเนี่ยกลับมากังวลในเรื่องของทิศทางการขึ้นการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างไปดู Fed Fund Futures เนี่ยก็กลับมาคาดการณ์กันว่า
อืม
Terminal Rate เนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ 5.1% กว่า ขณะที่ตอนช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะมีตัวเลขการจ้างงานประกาศออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4.8% ใช่ไหมคะก็ปรับขึ้นมาพอสมควร
อืม อือฮึ
พันธบัตรรัฐบาล 10 ปีของ US ก็เด้งกลับมา 20 กว่า basis point มาอยู่ที่ 3.6% ภายใน 2 วันนะคะ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น
ค่ะ
เงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ แล้วเราก็สิ่งที่เราเห็นก็คือเราเริ่มเห็น profit taking ของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ซึ่งก็ถ้าไปนับดูเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเขายังเป็น เน็ตซื้อมาตลอดนะคะ จนกระทั่ง week ที่ผ่านมานะคะ เป็นอาทิตย์แรกที่เขาเป็นเน็ตขายสุทธินะคะ
อืม
โดยรวมเนี่ย เข้ามาสักประมาณเป็น net buy สักประมาณ 20,000 ล้าน ล่าสุดเนี่ยออกไปประมาณ 11,000 ออกประมาณครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังเหลือเป็น net buy year to date อีกประมาณหมื่นกว่าล้านนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเราก็ปรับตัวลงสักประมาณ
ค่ะ
0.4%เนาะเมื่อวาน ทีนี้ถามว่าเรามองอย่างไร going forward นะคะ ก็จริงๆตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ เราก็มีมุมมองอยู่แล้วว่า ตลาด US อะค่ะยังเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะมี uncertainty มากกว่าตลาดไทยอยู่นะคะสำหรับปีนี้นะคะ หลักๆเลยก็คือเรื่องของปัจจัยในเรื่องของนโยบายการปรับดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยเขายังค่อนข้างที่จะอิงกับตัวเลขของเงินเฟ้ออยู่
ค่ะ
เรียกว่าเป็น data dependent เนาะแน่นอนว่าเวลาที่ตัวเลขมันออกมา
อืม
จะเซอร์ไพรส์ในทางที่ดีหรือทางที่แย่ค่ะ ตลาดมันค่อนข้างที่จะมี volatility สูงนะคะ ถ้าไปดูในเรื่องของ การ ขายทำกำไรของชาวต่างชาติ หรือการอ่อนค่าของค่าเงินบาท so far เนี่ยจริงๆเรามองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยชั่วคราวสาเหตุเพราะอะไรหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ค่าเงินบาทก็ต้องยอมรับว่าแข็งค่าเร็วเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าดู จากจุดต้นสิ้นปีที่แล้ว 34.5 บาทนะคะ ไปแตะจุดต่ำสุดที่ 32.5 บาท คือปรับขึ้นมา 6%แล้วเราก็แข็งค่ามากกว่าถ้าเทียบกับ
ค่ะ
เอเชียของเราด้วยกันเองนะคะ เนื่องจาก fund flow จากต่างชาติเนี่ยที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดหุ้นเอง แล้วก็ตลาดบอนด์เองด้วย แต่ว่าถ้าเราไปดู
อือฮึ
fundamental จริง ๆ แล้วถามว่าเรามองไงปีนี้เนี่ยเรายังมองเหมือนเดิมว่าทิศทางค่าเงินบาท ถ้าดูทั้งปีเนี่ยมันควรจะเป็นภาพในช่วงแข็งค่าขึ้น โดยเฉพาะอย่างช่วงอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ย เรายังคงวิวเหมือนเดิมว่า ค่าเงินบาทน่าจะอยู่ใน range ประมาณ 32.75 ถึง 33 บาทประมาณนี้ค่ะ หลักๆ เนื่องปัจจัยหลักก็คือตัวของ ดุลบัญชีเดินสะพัดของเราที่น่าจะกลับมาเป็นตัวเกินดุลนะคะ จากทั้งรายได้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เติบโตกว่าเท่าตัว แล้วก็ตัวของการ import ต้นทุนพลังงานที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า บางท่านอาจจะกังวลว่าต่างชาติเข้ามา net buy ตั้ง 200,000 ล้านปีที่แล้วแล้ว ปีนี้จะเข้ามาอีกเหรอเนี่ยเราเชื่อว่ามันยังมีแนวโน้มที่เขายังเข้ามาต่อได้ แล้วถ้าไปดู Data จริงๆ ตั้งแต่ปี 2020 ช่วงตั้งแต่เกิดโควิดเป็นต้นมาค่ะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ต่างชาติเนี่ยยังเน็ตขายบ้านเราสุทธิอีกกว่า 300,000 ล้าน เพราะฉะนั้นมันยังมี room ให้เขาเนี่ยยังเข้ามาต่อได้ในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ย
อืม
ของไทยกำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งจิ๋วมองว่าสิ่งสุดท้ายที่นักลงทุนควรจะให้ความสนใจจริงๆนะคะ ก็คือเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของหุ้นรายตัวของบริษัทนั้นๆเองก็คือ earnings ของบริษัทนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยยังเห็นโอกาสการเติบโตที่ต่อเนื่อง แล้วก็ headwinds ที่มันจะเกิดขึ้นกับบริษัทไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตลาด US นะคะ แล้วก็ยังเห็นโอกาสการเติบโตของบริษัทในหุ้นไทย การปรับประมาณการ earnings ขึ้นเนี่ยมากกว่า ของตลาด US ด้วย อย่างถ้าเราไปดู Bloomberg Consensus แล้วกันเนาะEPS
ค่ะ
growth ของ S&P ปีนี้ค่ะ เขาคาดการจะ เติบโตแค่ flat flat นะคะ ประมาณ 0. something เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ถ้าไปดูการปรับประมาณการ GDP ตัว EPS เนี่ย year to date เนี่ยปรับลดลงไปประมาณ 5%แล้วนะคะของ S&P แต่ถ้ามาดูฝั่งไทย ปีนี้เนี่ยเราBloomberg เนี่ยคาดการณ์ว่า Set EPS น่าจะโตได้ประมาณสัก 4%ถ้าเราตัด Sector Energy ออกนะคะ ซึ่งได้รับผลบวก High Base จากปีที่แล้ว ซึ่งเป็นราคาน้ำมันสูงนะคะ ปีนี้เนี่ยกำไรจะลดลงระดับประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง sector เนี้ยเขามีน้ำหนักอยู่ใน
อืม
Set Index ถึง 20%มันก็เลยเป็นตัวฉุดตัว
ค่ะ
Set EPS ให้ดูโตน้อย แต่ถ้าตัด sector นี้ออกไปไล่ดูราย sector อะค่ะ แต่ละ sector เนี่ยมีการเติบโตระดับประมาณตั้งแต่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการทั้งการเติบโตของเศรษฐกิจ การเติบโตของ EPS growth ตลาดเองเนี่ยมันยังส่งผลให้ Set Index เนี่ยไปต่อได้ แล้วก็
อือฮึ
ยิ่งด้วยการเปิดประเทศของจีนที่เข้ามาอาจจะดีกว่าคาดเนี่ยมันยิ่งช่วย support ให้ในเรื่องของการปรับประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดเนี่ยมีสูงขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะทิ้งท้ายแนะนำการจัดพอร์ตผู้ลงทุนยังไงดีคะในช่วงเวลานี้
ค่ะ ก็จริงๆ ถ้า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรายังชอบอยู่นะคะ แล้วเราก็คิดว่ายังมี room ให้ไปต่อ ยังเป็น safe haven ต่อได้ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่กำลังเผชิญกับ
อืม
recession ขณะนี้ ถ้าเราไปดู Set Index แน่นอนว่าบางคนอาจจะมีความสงสัยว่าขึ้นมาถึงระดับ 1,700 แล้วมันก็ดูตันๆไหม แต่ว่าถ้าเราไปตัด outlier อย่างตัว Delta นะคะที่ PE สูงมากเนี่ยตัดออกไปเนี่ยจริงๆ Set Index จริงๆเทรดอยู่แค่อาจจะอยู่แค่ประมาณ 1,600 จุด หรือว่าจริงๆ ถ้าไม่รวม Delta เลยเนี่ย เซ็ตเนี่ยกำลังเทรดอยู่ที่ forward PE ประมาณ 15-16 เท่า ซึ่งก็จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 10 ปีอยู่กว่า 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนของเรานะคะ เรามองว่าทั้ง sector allocation แล้วก็การ bottom up stock selection เนี่ยยังจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การลงทุนของเราเนี่ยยังชนะตลาดได้นะคะ ซึ่ง Aberdeen เนี่ยเราก็จะเน้นการลงทุนในหุ้นที่เป็นแบบ bottom up อยู่แล้ว แล้วก็ เราเน้นหุ้นที่เป็น high quality growth นะคะ ก็คือจะมีการเติบโตต่อเนื่องของกำไรที่สูงกว่าตลาด มี balance sheet ที่แข็งแกร่งนะคะ มีหนี้ต่ำ แล้วก็ valuation เนี่ยก็ต้องถูกกว่าหุ้นตัวอื่นใน sector เดียวกันนะคะ
อือฮึ
ในพอร์ตการลงทุนเราก็จะชอบ 4 ธีมหลักด้วยกันนะคะธีมแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศนะคะ แล้วก็จะมีการกระจายน้ำหนักในการลงทุนในหุ้นในกลุ่มทั้งท่องเที่ยวโรงแรมค้าปลีกห้างอสังหาริมทรัพย์ แล้วรวมไปถึงนิคมอุตสาหกรรมด้วยค่ะแล้วก็เรา
ค่ะ
แนะนำให้เพิ่มการลงทุนในหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศของจีนด้วยนะคะธีมที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้น
อือฮึ
ซึ่งเราเชื่อว่าครึ่งแรกเนี่ยทิศทางการขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็จะ selective buy ในตัวของแบงก์ใหญ่นะคะ แล้วก็ธีมที่ 3เนี่ยเรายังคง
อืม
cautious ในเรื่องของเศรษฐกิจ slow down ในฝั่ง develop market เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงการลงทุนในหุ้นที่ มี exposure ใน global cyclical สูง แต่ว่าเรา ยังให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้น defensive อย่างพวกกลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งโรงพยาบาลเองคนอาจจะมองว่าเป็น defensive play หรือเปล่า หรือว่าฐานสูงจากปีที่แล้วหรือเปล่า แต่ว่า เรายังเห็นการฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วกันทั้งในส่วนของคนไข้ในประเทศ แล้วก็รวมไปถึงคนไข้ต่างชาติที่จะ fly in เข้ามาด้วยนะคะธีมสุดท้ายที่เราชอบอีกธีมหนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ
EV ธีมนะคะ คิดว่าเป็นธีมที่นักลงทุนควรจะมีก็คือ EV เนี่ยก็ถือเป็น S curve ใหม่ของอุตสาหกรรมไทยของเรา แล้วรัฐบาลเองเนี่ยก็ล่าสุดก็มีการประกาศสนับสนุนในเรื่องของการลด ให้ subsidy สำหรับผู้ประกอบการลดค่าเรื่องของการทำแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็จริงๆเขาสนับสนุนทั้งผู้ใช้รถเอง แล้วก็ผู้ผลิตรถเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็น hub ในการผลิตรถ EV ของอาเซียน ก็4ธีมนี้ก็เป็นธีมหลักที่เรามองว่าเราเน้นการลงทุนในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ค่ะ
อืม ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ คุณจิ๋วคะที่มาพูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเฟิร์นสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณดรุณรัตน์ ภิยโยดิลกชัยนะคะ หัวหน้าฝ่ายการลงทุนตราสารทุนของบลจ.อเบอร์ดีนนะคะ ที่มาบอกว่ายุบสภาแน่ๆแหละนะคะ เพราะว่าถ้าดูตามเงื่อนไขแล้ว การจะโยกย้ายสสเนี่ยไม่น่าทำได้เสร็จภายในเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าจะจบวาระแบบปกตินะคะ ดังนั้นถ้ายุบสภาไม่ว่าจะเป็นช่วง 15 ถึง 23 มีนาวันไหนก็ตามเนี่ย ก็น่าจะทำให้มีเวลาขยายไปได้ถึง 60 วันก่อนการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูอดีตเนี่ยก็พบว่ามีเงินสะพัดประมาณสัก 70,000-80,000 ล้านบาท ซึ่งนั่นเท่ากับประมาณ 0.4-0.5% ของ GDP ดังนั้นหุ้นไทยบวกได้ในช่วง 3 เดือนก่อนการเลือกตั้งประมาณ 5% นะคะ 1,700 ขึ้นไปน่าจะได้เห็นนะคะ รวมถึงอานิสงส์ของนักท่องเที่ยวจีนด้วยที่ก็คาดว่าน่าจะเข้ามาในบ้านเราปีนี้ประมาณ 5 ล้านคนนะคะ ก็น่าจะเป็นบวกกับตลาดหุ้นไทย ส่วนทางด้านของฝั่งตลาดโลกนะคะสหรัฐเองเนี่ยที่มีการขึ้นดอกเบี้ยก็ต้องจับตาแล้วค่ะว่าตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งจะทำให้เขาชะลออัตราเร่งในการขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นอาบดีนเลยแนะนำหุ้นไทยนะคะ ยังลงทุนได้ต่อด้วยธีม bottom up คือเน้นเฟ้นหุ้นที่สามารถทัดทานกับภาพของการเติบโตที่อาจจะชะลอตัวลงนะคะ กับได้อานิสงส์ของการเปิดประเทศ 4 ธีมด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธีมเปิดประเทศ ธีมดอกเบี้ยขาขึ้นธีมที่หลีกเลี่ยง exposure ที่เป็นหุ้นที่มีส่วนของการเติบโตของ develop market เนื่องจากว่าตลาดของ develop market น่าจะชะลอลงไปนะคะ รวมถึงสุดท้ายก็คือธีม EV นั่นเองก็นำมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่สนใจการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในมุมของนักลงทุนสถาบันนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ